สวัสดีพี่น้องปองปาย พ้อกันเช่นเคยกับช่อง Phongneng channel มื้อนี้มาทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง มานาอีกแปลงหนึ่งพี่น้อง แปลงนี้หว่านได้เดือนหนึ่งแล้วพี่น้อง ฝนก็บ่ตกพี่น้อง แห้งแล้งคักมื้อนี้ แปลงนี้แล้งคักพี่น้อง ข้าวสิบ่ตุยซ้ำบ่ มื้อนี้ก็มาถอนหญ้า ถอนหญ้า ถอนผักบุ้งในป่าข้าวพี่น้อง ถอนถ่าฝน ไป ไปถอนกันเลยพี่น้อง ไปเลย ไป ถอนหญ้าพี่น้อง ถอนหญ้าถ่าฝน แล้งคัก แล้งคักพี่น้อง ประเทศจีนเพิ่นเขื่อนแตก พายุหนักขนาด ส่วนจังหวัดสุรินทร์นี่คือแห้งแล้งแท้พี่น้องนี่ ยามใดสิมา ถอนหญ้าถ่าฝนวนไปพี่น้อง ราคาปุ๋ยกะเริ่มขยับแล้วพี่น้อง ขยับทุกสูตรเลยพี่น้อง กระเตื้องขึ้นแล้ว ภาครัฐเพิ่นจะดำเนินการปุ๋ยคนละครึ่งวันที่ 15 กรกฎานี่พี่น้อง ราคาปุ๋ยก็เริ่มตามระเบียบพี่น้อง ก็เริ่ม แต่ละสูตรก็ต้องขยับราคาพี่น้อง กระเตื้องขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ย เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้พี่น้อง ผลิตปุ๋ยเองบ่เป็น ก็ต้องซื้อเพิ่นล่ะพี่น้อง นาแปลงนี้ของป้าน้อยก็หว่านได้เดือนหนึ่งแล้วพี่น้อง ข้าวก็ถือว่างอกงามอยู่ แต่ก็ขาดแต่น้ำพี่น้อง ถ้าได้น้ำมานี่ป้าน้อยก็จะหว่านสูตรแรกเลย หว่านปุ๋ยสูตรแตกกอพี่น้อง มื้อนี้ก็มาถอนหญ้า ถอนผักบุ้งออกจากไฮ่นาพี่น้อง นี่ล่ะวิถีชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้อง มีนาแล้วก็สิไปเฮ็ดหยังพี่น้อง เฮ็ดมีนาแล้วก็ต้องเฮ็ดนาแหละเนาะ สิไปเฮ็ดหยัง ไปปลูกข้าวโพดมันก็บ่แม่น แต่ปลูกนา ปลูกข้าวนี่ก็ยังบ่มีน้ำใส่อยู่พี่น้อง ถ้าฝนบ่ตก คือชาวไร่ชาวนานี่เฮานี่คือหวังน้ำจากธรรมชาติคือฟ้าฝน คันปีใดฟ้าฝนบ่เป็นใจก็คือจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฟ้าฝนบ่เป็นใจก็หว่านข้าวไปแล้ว ก็จั่งซี้เตี้ย ยืนรอตุยพี่น้อง คันบ่มีน้ำสูบใส่ก็รอตุย คันฝนบ่มาภายในสิ้นเดือนกรกฎานี่ก็สงสัยจะสิไปทางตุยพุ้นละหลายกว่าพี่น้อง แปลงนี้ ถ้าตุยก็ต้องไถหว่านใหม่พี่น้อง ไถปั่นหว่านใหม่ ต้นทุนเกษตรกรนี่ก็ อู้ หลายคักพี่น้อง เพื่อสิได้ข้าวแต่ละเม็ด พอถึงผลผลิตเก็บเกี่ยวกะ โรงสีเพิ่นกะว่าข้าวออกหลายกะกดราคาลงคือเก่าพี่น้อง สิผลิตข้าวคุณภาพจั่งใดไปฮอดโรงสีเพิ่นกะหักนั่นหักนี่คือเก่า บ่เป็นไปบ่ได้ว่าเพิ่นสิบ่หัก หนึ่งละหักค่าความชื้น หักสิ่งเจือปน โอ้ย คือว่าล่ะพ่อค้าคนกลางเนาะพี่น้อง หนึ่งละชาวนาบ่ได้ขายให้ผู้บริโภคโดยตรงพี่น้อง ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง คือไปขายให้โรงสี โรงสีเพิ่นก็ตั้งราคาไว้ เกษตรกรก็ต้องตามราคาเพิ่นตั้งแหละพี่น้อง หนึ่งละโรงสีคันเพิ่นตั้งราคาไว้ตันละ 12,000 นี่สิ ก็ถือว่าดีนะพี่น้อง ถ้าได้ 12,000 อะ แต่ละปีอะ ช่วงเก็บเกี่ยวใหม่ บ่ได้ถึง 12,000 ดอกพี่น้อง สิอยู่ 11,000 นี่แหละ พอไปขายอีหลีก็หักค่าสิ่งเจือปน หักค่าความชื้น ได้อยู่กิโลละ 10 บาทคือเก่าพี่น้อง เกษตรกรพี่น้อง ก็เลยมาถอนผักบุ้งวนไปพี่น้อง ถอนผักบุ้งถ่าฝนก่อนพี่น้อง เผื่อฝนตก ราคาปุ๋ยก็ขยับแล้วเด้อพี่น้อง ขยับขึ้นเรื่อยๆ ล่ะ จังหวัดใดปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยสูตรแตกกอขยับขึ้นราคาเท่าใด คอมเมนต์มาบอกพ่อหน่อยแหน่พี่น้อง แลกเปลี่ยนกัน ว่าจังหวัดใดปุ๋ยราคาเท่าใด บอกกล่าวกัน พูดคุยกันพี่น้อง แลกเปลี่ยนไอ้ประสบการณ์กันพี่น้อง พ่อหน่อยก็เกษตรกรมือใหม่เนาะ ก็เรื่องปุ๋ยก็บ่เก่งปานใดดอกพี่น้อง ก็ถ้าภาครัฐเพิ่นสิซ่อยเหลือจั่งใด ภาครัฐเพิ่นสิทบทวนบ่ ว่าให้ทบทวนโครงการปุ๋ยคนละครึ่งสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ทบทวนแนวใด FC มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกกล่าวกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พ่อหน่อยพาพี่น้อง FC มาท่องไฮ่ท่องนา มาถอนผักบุ้ง ถอนหญ้าหัวหมูออกจากนาพี่น้อง ถอนหญ้าถ่าฝน จั่งซี้แหละ วิถีเกษตรกรไทยเฮาพี่น้อง ฟ้าฝนบ่เป็นใจกะถ่าฟ้าฝนนี่แหละ สำหรับคลิปนี้กะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Phongneng channel แหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับ